มีความคืบหน้าการสู้คดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับโครงการทุจริตรับจำนำข้าวนะครับติดตามจากคุณรวีวรรณสมรภูมิรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะทีมทนายความของอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาคัดลอก แล้วก็ตรวจสอบสำเนาในคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะ เพื่อเตรียมต่อสู้ในวันเปิดคดีค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะก็คาดว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของความเป็นไปได้ค่ะ ที่อดีตนายกรัฐมนตรีนั้นจะมาชี้แจงในวันเปิดแถลงคดีด้วยตนเองค่ะ ทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนำโดยนายนรวิทย์ล่าแหล่งได้มาคัดลอกสำนวนถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ปปช.ส่งมาที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อเตรียมสำหรับวันแถลงเปิดคดี ซึ่งสนช.นัดประชุมเพื่อกำหนดวันในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้นายนรวิทย์กล่าวว่าเอกสารมีเกือบ 4,000 หน้า และส่วนใหญ่ประทับตราลับไม่สามารถทำสำเนาได้ ต้องใช้วิธีคัดลอก แต่จะพยายามรวบรวมให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ใช้ต่อสู้คดี ซึ่งในวันแถลงเปิดคดีนัดแรกเป็นวันที่มีความสำคัญกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ และมีความเป็นไปได้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางมาให้ถ้อยคำด้วยตนเองค่ะ
ก็คือแนวโน้มอาจจะมาด้วยตัวเองใช่ไหม
ก็อยู่สองประเด็นเราไม่ทิ้งกันนะฮะไม่ทิ้งอยู่สองประเด็นว่า จะส่งผู้แทนหรือท่านจะมาด้วยหรือส่งผู้แทนมาด้วยนะฮะยังพูดคุยกันครับ
เกี่ยวพันกับ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวในการนำเสนอความเห็นเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิรูปประเทศ โดยพระพุทธอิสระยื่นความเห็นต่อนายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสปช.และนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองประธานสปช.ในฐานะประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เช่นตั้งสถาบันการเมืองแห่งชาติ จัดทำกรอบกฎหมายตรวจสอบทรัพย์สินของวัด และอยากให้กรรมาธิการยกร่างกำหนดกรอบไม่เปิดช่องให้นักการเมืองเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญ พร้อมนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาและสนับสนุนโครงการโตไปไม่โกง เพื่อปลูกฝังเยาวชนให้ตระหนักถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ขณะที่การประชุมของสนช.ขณะนี้นะคะกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกระทรวงทบวงกรมของกระทรวงพม.นะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะ คุณพิณพัฒน์ค่ะ